สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านป้าจะมารีวิวนะคะตำเมี่ยงยายดิวนะคะ เป็นของฝากจากอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ พอดีเมื่อเช้าหลานสาวซื้อมาฝากนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะคะว่าตำเมี่ยงประกอบด้วยอะไรบ้าง อันนี้อันดับแรกก็คือ ตัว น้ำพริกนะคะ ก็จะเป็นเหมือนปลาร้าสับนะคะ แล้วก็จะมีผักเคียงนะคะ ก็จะประกอบด้วย ถั่วพูนะคะ อ่าเรามาดูมีอะไรบ้าง มีถั่วพูนะคะ ก็มะเขือเปราะค่ะ นะคะ ใช้กินกับตำเมี่ยงนะคะ และอันนี้ลูก อะไรก็ไม่รู้ ข้างในมันจะเป็นสีแดงๆนะคะ ไปกินกับตำเมี่ยงนะคะ คล้ายๆมะเดื่อหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ แต่อร่อยนะคะ นะคะ เข้ากันดีกับตำเมี่ยงนะคะ แล้วก็จะมีถั่วฝักยาวค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องเคียงที่เขาให้มานะคะ กินกับตำเมี่ยงนะคะ ตำเมี่ยงก็เหมือนกับเอาปลาร้าสับนะคะ มาตำใส่กับข่าตะไคร้ พวกตะไคร้ เครื่องเทศต่างๆนะคะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาฉีกดูนะคะว่า ลักษณะ ของ เมี่ยงเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะกินเฉพาะเมี่ยงกับเครื่องเคียงก็ได้นะคะ ตำเมี่ยงกับเครื่องเคียงกับผัก เฉยๆก็ได้ หรือว่าจะกินกับข้าวเหนียวนะคะ ก็อร่อยนะคะ อ่า เรามาดูน้ำพริกเขานะคะ เมี่ยงเขาว่าจะเป็นลักษณะหน้าตายังไงนะคะ เดี๋ยวเราฉีกใส่ชามเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆปลาร้าสับนะคะ แต่เขาจะมีสมุนไพรใส่ด้วยนะคะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวลองมาชิมดูนะคะ ว่ารสชาติ จะอร่อยหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นของฝากของกาฬสินธุ์นะคะ ถ้าใครได้ผ่านมาทางอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ลองซื้อกลับไปรับประทานดูนะคะ อร่อยมากค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเอาเมี่ยง ใส่กับผักนะคะ เราก็จะลองชิมดูค่ะ น่าทานไหมคะ รสชาติ จัดจ้านใช้ได้เลยค่ะ แต่ไม่เผ็ดนะคะ ไม่เผ็ดมากค่ะ อร่อยค่ะ ขอแนะนำนะคะ เป็นของฝากจากกาฬสินธุ์นะคะ ใครยังไม่เคยลองทานดูนะคะ ถ้าชอบก็ช่วย Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ